ทำไมเรือดำน้ำรุ่นนี้ของกองทัพญี่ปุ่นถึงเป็นสุดยอดนวัตกรรม และเรือดำน้ำรุ่นนี้มีดีอย่างไรมาฟังกันนะครับ เรือดำน้ำรุ่นนี้ของกองทัพญี่ปุ่นเรียกว่า I 400 Class นะครับ ถือได้ว่าเป็นเรือดำน้ำที่มีขนาดใหญ่มากๆในสงครามโลกครั้งที่ 2 I 400 Class เรือดำน้ำของกองทัพญี่ปุ่นนะครับ มีไอเดียที่สุดล้ำนั่นก็คือสามารถดำน้ำนะครับ และสามารถโผล่ขึ้นสู่พื้นผิว และยังปล่อยเครื่องบินทิ้งระเบิดได้ โดยเรือดำน้ำ I 400 Class นะครับ สามารถบรรทุกเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ Aichi M6A Siren ได้นะครับ โดยความพิเศษของเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ถูกบรรทุกไว้ใน I 400 Class นะครับ ในยามที่ไม่ใช้เนี่ยนะครับ ตัวบริเวณปีกและหางเสือเนี่ยก็จะถูกพับเก็บไว้นะครับ และเมื่อเรือขึ้นสู่ผิวน้ำนะครับ ก็สามารถเตรียมขึ้นบินทิ้งระเบิดได้อย่างรวดเร็วนะครับ น่าเสียดายนะครับที่ I 400 Class เนี่ยนะครับถูกผลิตออกมาในช่วงที่ใกล้สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วทำให้กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยแทบไม่มีโอกาสได้ใช้งานเลยนะครับ เพราะถ้าหากใช้งานแล้วเนี่ยจะน่ากลัวมาก เพราะสามารถโจมตีได้จากทุกที่นั่นเองนะครับ